แล้ววันนี้เรามีของพิเศษมาส่งนะคะ เป็นที่นอน Luxury นะคะ ที่เขาใช้กันตามโรงแรมนะคะ เป็นของ Luxury Hotel Collection เดี๋ยวก่อน ซึ่งเดียกับพี่แมทเนี่ยเวลาทำงานเยอะๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกลับมาบ้านแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ที่นอนอันเนี้ยที่สั่งมาเนี่ยคือของ SleepHappy แล้วก็มันเป็นที่นอนที่นุ่มแต่ว่านอนสบาย เป็นที่นอนที่โรงแรม ห้า ดาว หก ดาวเขาใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นในเครือของ Accor ก็จะมี Novotel มี Marriott มีหลายที่มากที่ที่ใช้อะนะคะ ก็ลงทุนซื้อมาใช้เองที่บ้าน ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะลูกเนาะ โอเค ป่ะ let's do this ไปขึ้นเตียงนอนกัน one two and ชอบชอบเหรอดูนะ เดี๋ยวจะกระโจนขึ้นบนเตียงเดียว Are you ready? One two one คือแรงสั่นสะเทือนไม่ค่อยมีเลย จะบอกว่าถ้าถ้าลูกเล่นบนเตียงหรือว่าพ่อแม่เนี่ยลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่ตื่นนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบนิ่งแล้วก็สบายหลับลึก ถ้าเราได้หลับลึกๆแล้วนะคะ เราก็จะตื่นมาแล้วก็สดชื่นมีแรงไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อค่ะ ใช่ไหมใช่ไหมถึงเวลานอนกลางวันแล้วครับ กินน้ำนอนไหนถือขวดเองได้ไหมเดี๋ยวนี้ถือเองได้แล้ว เก่งแล้ว กอดกระต่ายนอน
มีบริการดีๆจาก SleepHappy นะคะ ถ้าใครอยากจะได้ที่นอนที่นอนสบายแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขามีจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีรับประกันโครงสร้าง สิบ ปี แล้วแถมตอนนี้ยังผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากจะได้เร็ว อยากจะให้แบบส่งเลย จ่ายเพิ่ม สามร้อย บาท วันรุ่งขึ้นส่งให้ทันทีนะคะ มันดีมากต้องจัด ของมันต้องมี เดี๋ยวตอนนี้จะให้ลูกนอนไปก่อน แล้วเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงมาเฝ้า เราจะไปทำอย่างอื่น ขยับยังไง เขย่ายังไง ลูกก็ไม่ตื่น ไปแล้ว
ที่นอนไม่อยู่ในว้า
ฮัลโหล
ว
โอ้ย
ว้า
ว้า
ว
วอาบน้ำกันหมดแล้วหมอมียังไม่ได้อาบอยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ย เสร็จแล้วพร้อมลุย
ทุกคนอาบน้ำกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยดีอ่ะ สวยมาก
ดีไหมดีไหมโอ้โหว้าวว้าวว้าวเออดีเนาะกระโดดไปก็ไม่สั่นสั่นสั่นสะเทือนใดๆทั้งสิ้นเออ
เออ ยังกินนมได้ แต่มันมันนุ่มนะ แต่ว่า มันก็แน่น
Mommy,
เดมี่ชอบไหมคะ
my face.
เดมี่ชอบไหมคะ
It's not beautiful. I want a pink one.
But it's soft.
เดบบี้อยากได้สีชมพู
Demi, but the, it's soft, right?
ดูดูโอ้ดูดู daddy
เฮ้ยปีละความนุ่มความสบายแบบนี้มันเหมือนเวลาเราไปโรงแรมดังๆที่ต่างประเทศนะ
Mommy?
มันทั้งนุ่มทั้งแน่น รู้สึกว่าถ้านอนแบบนี้มันหลับยาวมันหลับสบายแน่ๆเลยเนาะดีมั้ย
ใช่ก็ก็วัน นี้ก็ดีดีออนเขาก็หลับนอนกลางวันสบายมากหลับไปยาวสามชั่วโมงเลยพ่อ
It's nice, right? เออ เฮ้ย ดีมากๆ และนี่ก็เพิ่งรู้ว่า SleepHappy นี่เนี่ยเขามีโรงงานเป็นของตัวเอง มีการคิดค้นวิจัย แล้วก็ผลิตเองด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นไว้ใจได้แน่นอน สบายสุดๆ แบบนี้แหละ นะครับ
เดี๋ยวมามีตัดเล็บให้เดมี่เสร็จก่อนแล้วเดมี่ค่อยไปกระโดดนะลูกนะ
เอาโดดอย่างนี้แล้วตัดได้เหรอ
ฮะ
โดดอย่างนี้ตัดได้เหรอ
นิ่มสบายมากพอเนี่ยตัดสบาย
ไม่สะเทือนใช่ไหมจ๊ะ
ไม่สะเทือนเลยเนี่ย
โอเคงั้นโดดเต็มที่เลย
อะไรลูกเรียบร้อยค่ะลูก
เฮ้ย ถ้าเกิดมันไม่สั่นสะเทือนแบบนี้นี่นะ ไม่ว่าลูกจะนอนอยู่ตรงไหนบนเตียงข้างๆเรา ก็ไม่รู้สึกไม่ตื่นใช่ไหม ไม่ว่าพ่อแม่จะทำอะไรกันก็ไม่ตื่นเนาะ
ทำอะไรคะตอนนอนจะทำอะไรคะพ่อเราก็หลับสิคะ
อ้าวก็บางทีก็พลิกไปพลิกมา
ฝันอยู่ค่ะพ่อ
เล่นมือถือนู่นนี่เนาะ
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นนะ ตื่นไหมครับ ไม่ตื่นหลับสบาย ผ่าน
รู้ รู้สึกหวั่นหวั่นยังไงไม่รู้คืนนี้เนี่ยรู้สึกหวั่นมากนะคะพ่อ กลัวไม่รู้ตัวแบบหลับหลับอยู่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
หลับสบายไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน ตัวที่นอนออกแบบมาถูกต้องตามสรีรศาสตร์ สัมผัสการนอนที่นุ่มแน่นอย่างลงตัว ยืดหยุ่นกระจายน้ำหนักได้ดี นอนได้ไร้กังวลเรื่องภูมิแพ้ ด้วยวัสดุธรรมชาติ ป้องกันไรฝุ่นแบคทีเรีย ระบายอากาศได้ดี ทาง SleepHappy มีบริการให้คำแนะนำได้ดีมากจากผู้เชี่ยวชาญ ที่สามารถตอบทุกคำถามเกี่ยวกับที่นอนได้ คุณภาพเขาดีจริง ๆ ครับ ไม่งั้นส่งโรงแรมดัง ๆ ไม่ได้แน่นอน ของมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมมาตรฐานโรงแรม ห้า ดาว แล้วก็รุ่น Ecstasy นี่เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดเลยเป็น Luxury Hotel Collection ที่โรงแรมดัง ๆเขาไว้ใจเพียบเลย ต้องบอกว่าที่คุณภาพสุดจริง ๆ สบายที่สุดใช่ไหมครับ สบายสุดๆ หลับไปเลยจ้า
Me. Good night, everybody.
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>